เพื่อนตรงนั้นทำไรไปรุ่นดาวไปหนึ่ง เพื่อนในเต็นท์อันนี้ทำไรไปรุ่น จีนโอ้เพื่อน ไม่เป็นไรเพื่อนขอบใจ ต้องซ้ำเฮ้ยตรงนั้นใจเย็นเฮ้ยเข้าเต็นท์ไม่ได้ ล้มไปซะเพื่อนไม่ชุบมึงหรอกนะสมน้ำหน้าเขาหาลาดกูไม่ชุบหรอกนะซบตา ถอยก่อนมันทางไอ้บอลตรงนั้นละ มาสิจ้าดาวอีกหนึ่งไม่ต้องชุบเพื่อนแล้วล่ะตอนนี้ก็ต้องโชว์ตึงให้โลกรู้แล้ว ตัวสุดท้าย มาซี่ มาซี่แบบแบบยิงหัวกันเหรอต้องเจอสเต็ปนี้เว้ยล็อกตัวล้มเฉยชอบซิกแซกซิกแซกอืม ซิกแซกซิกแซกซิกแซกตายไปซะอืมถ้าเมื่อกี้เพื่อนไม่ลานนะบอกเลยว่าเก็บสีแน่นอนแต่ทำไมกระสุนเรามันเหลือแค่นี้เองวะนั่น มาแล้วเพื่อนเว้ยตรงนั้นทำไรอ่ะ ตุยตูด เป็นไงบ้างความรู้สึกเมื่อเดินตุยตูด อ๋อภาพนี้มัน มิดตูดโอ้ยเจ็บตูดชะมัดเลย ไม่ไหวละ เฮ้ยตรงนู้น เฮ้ยเดี๋ยวใครนะ แบบแบบ เฮ้ยไม่ดาว เฮ้ยเอาตัวนี้ก็ได้ เพื่อนเธอไปแล้วงั้นเธอก็ตุยไปซะ วิ่งตามเพื่อนเธองั้นเหรอใช่เพื่อนจริงป่ะวันนั้นน่ะ เขาจะขึ้นมาเปล่า น่าจะไม่ขึ้นมาแล้วแหละผมเบียดแล้วอันนี้ เป็นผู้หญิงซะด้วยอาจจะไม่ใช่เพื่อนเขาก็ได้ อาจจะเป็นเพื่อนก็ได้ อืมชับ อุ้ย สวยเพื่อน ชุบหน่อย ชุบหน่อยครับ ผมเป็นผู้หญิงตัวน้อยๆมาชุบผมหน่อย มาชุบผมหน่อยเพื่อนเพื่อนเอามันเลยเราอยู่ตรงนี้แล้วชุบเราหน่อย ขอบใจเพื่อน ทางอีวอ มันไปไหนละ พันยาก่อนวงก็เริ่มบีบแล้วด้วย โอ้ยใจเย็นวงอืม อืม มาสิ เพื่อนเอามัน นัดเดียว <laughs> นัดเดียวที่โดนแล้วก็ตุยเลย เฮ้ยมาแอบทำอะไรตรงนี้นะ ตุยไปซะ ยังไม่ได้ทันทำอะไรเลยของที่ซื้อมาก็ยังไม่ได้ใช้ต้องมาตุยแล้วงั้นเหรอ ตัวสุดท้ายแล้วงั้นเหรอเพื่อนเราให้พวกนายเราจะเต้นขโมยนี่รอละกันนะ เก็บเลยเราไม่อยากจะโชว์โหดอีกละ เราอยากให้พวกนาย แบบ เก็บตัวสุดท้ายอะไปตามหามันเราจะอยู่บนนี้รอนี่เลยนะ เพื่อนมันอยู่ไหน ไม่รู้เราต้องลงไปเล่นเองวะต้องลงไปแล้วล่ะแม่งเพื่อนแบบหาไม่เจอ <laughs> เราก็ต้องลงไปหาเป็นเพื่อนแล้วล่ะ มันอยู่ไหนกันเพื่อนอ๋ออยู่ตรงนู้นแล้วโอ้ยเราวิ่งมาคนละทางกับทางที่มันอยู่เลยวันนั้นเอาแล้วเพื่อนดาวโอ้เกมจะพลิกหรือเปล่าวะเนี่ยคงไม่หรอกมั้งเอานี่ไปก่อน โดนไม่โดนค่อยว่ากันทีหลัง <laughs> ปาไปก่อน ไม่น่าจะโดน เฮ้ยตรงไหนตรงนี้เหรอ ข้างบนเอา กูวิ่งมาเพื่อ <laughs> แต่ไม่เป็นไรอย่างน้อย เอ็ม วี พี ก็เป็นเรา